ดีค่ะพ่อไม้ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อไม้เนาะค่ะก็ได้ยินข่าวมาว่าพ่อไม้นี่ฝัน
อืม
พ่อไม้ฝันจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยฝันว่าเฒ่ายายล่ะเพิ่นมาลักขายงัวจังวะงัวสี่โตวนี่ว่าเพิ่นมาลักขายว่าเราก็เลยถามเพิ่นว่าเจ้าขายหลายปานใดล่ะขายเจ็ดสิบเพิ่นว่าเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะฝันอยู่สารคามพุ่นเดะฝันนอนอยู่เรือนลูกลูกสะใภ้อยู่สารคาม
อ๋อ
นอนฝันนั่น
เฮาจะลงมาบ่ค่ะ
กำลังลงมากำลังมาฮอดบ้านหมู่บ้านยามมื้อแลง
ค่ะค่ะ
กำลังกลับมา ออกไปพุ่นเก้าโมงมาฮอดพี่ก็พอดีบ่ายสามฮอดมื้อนี้
ลุงไปยังไง
ไปหาลูกไผ่เอายาไปให้เขา ยาริดสีดวง
ค่ะ ค่ะ
ยาริดสีดวงไปให้ลูกสะใภ้อยู่สารคาม
ค่ะ
บรบือพุ่นแหล้วล่ะ
พูดค่ะกับไก่บ่ค่อยเนาะ
<laughs> ก็ไปนอนฝันอยู่พุ่นล่ะ
กับได้ความฝันมาแตะพุ่น
ก็ได้ความฝันมาแต่พุ่น
ค่ะ
ฝันว่ายายลักขายงัวเนาะค่ะ
ลักขายงัวงัวสี่งัวสี่ตัว
งัว งัวสี่ตัว
วันเลยถามเพิ่นว่าเพิ่นขายหลายปานใดขายเจ็ดสิบเพิ่นว่าเพิ่นว่าขายเจ็ดสิบเพิ่นว่าห้วยยังสิขายถูกแท้ว่างัวตั้งสี่ตัวไปขายเจ็ดสิบบาทว่าซั่นดอกว่าให้เพิ่นนั่นน่ะ
ค่ะหัวสี่โตขายเจ็ดสิบบาท
แม่นเพิ่นว่าขายเจ็ดสิบบาทเพิ่นว่า
ค่ะ
มันสิสี่เจ็ดศูนย์ซะบ่คุณพ่อ
จักว่าว่าจั่งซี้ล่ะก็คิดก็คิดว่าจั่งซั้นคือกันนั่นล่ะ
คิดว่าอยู่แม่นบ่ค่ะ
คิดว่าคิดว่าสี่เจ็ดศูนย์หรือสองเจ็ดศูนย์บ่วะ
สี่เจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์
อือแต่ว่าในใจยังมักสองอยู่นั่นนะ
ในใจลูกยังมักสองอยู่เด้อสองเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์
<laughs> เพิ่นก็นั่งหัวยุ่มๆอยู่เดะไอ้ว่ายเพิ่นก็ได้
ค่ะ
อันอันหมวดมาซื้อก็มีมีแต่ผู้ชายมีแต่คนล่ำๆใหญ่ๆล่ะมาซื้องัวนำเพิ่นนั่นน่ะ
ค่ะ
เขาก็จูงขึ้นรถไล่ขึ้นรถแล้วก็นั่งเหลียวเบิ่งเขาอยู่
ค่ะ
โอ้ยจั่งแม่นกูสิได้งัวกูเดียวกูเกี่ยวหญ้าจนว่าก็บ่บอกบ่คำเนาะขายงัวก็ได้ว่าจั่งซี้นะว่าจ่มให้เพิ่นจักหายเพิ่นนั่นน่ะ
ค่ะก็จะหายบ่คะ ค่ะ
เพิ่นก็บ่ว่าเพิ่นก็นั่งหัวยุ่มๆอยู่ตัวยาย
บ่ปากหยังเลย
เออ <coughs>
ไปนอนอยู่เรือนลูกสะใภ้เลยไปฝัน
แม่นไปนอนอยู่พู้น
อืมบ่แม่นนอนเรือน
ก็ฝันก็นอนอยู่ทางนอกเขานะเขาเฮ็ดก่ออิฐเป็นเป็นแท่นคือเรือนป้าดาวจั่งซี้นะมันพ่อไอ้ทางไอ้พ่อดองนั่นเลาคนพิการบัดนี้เลาย่างบ่ได้ไปนอนอยู่คู่กับเลานั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่เข้าในเรือนนำเขาว่าแต่นอนทางนอกแล้วคู่ว่ามันสิเย็นแหน่
อื ม
ค่ะ ก็เลยฝันสั่น
ก็เลยฝัน
ฝันสั้นๆเลยบ่คุณพ่อ
นี่ล่ะก็ฝันเท่านี้ล่ะ
สสองนี่ลุงเขามาจะใส่มักจังเลย
คิดมักเอาซื่อๆนี่ล่ะ
คิดมัก
สองนี่เออ
ค่ะ
คิดว่าหลักสองน่าจะมาคืนมาคือเก่า
แม่น
ก็เลยติดสองไปในเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์เนาะคุณพ่อเนาะโอ้
ก็เลยสองเจ็ดศูนย์ตีไปจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นความมักความชอบโดย
<coughs> แม่น
ส่วนตัวเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ส่วนตัวตัวนั้นน่ะ
แต่ว่าตัวเลขที่ตีในความฝันนี่ก็คือสี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์ก็ว่างัวมันสี่ตัวเนาะ
ค่ะ
งัวสี่ตัวบัดนี้ก็เพิ่นก็บอกว่าขายเจ็ดสิบบาทเพิ่นว่าก็เลยเอาสี่มาใส่ไอ้เจ็ดศูนย์จั่งซี้นะ
อืม
ค่ะ
งัวเจ้าของแท้ๆนั่นมีจักโตล่ะคุณพ่อ
สี่ตัวคือกัน
โอ้ สี่โตอีหลีค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
ลักขายงัว พอลักขายแล้วคุณแม่เพิ่นก็บ่ปากหยังหัวนั่งหัวอย่าง
อืมนั่งหัวซื่อซื่อ
บ่ได้ว่าบ่ได้บอกบ่ว่าข้อยลักขายงัวเจ้าแล้วเด้อจั่งซั้นจั่งซี้บ่แก้ตัวเลย
บ่ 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 เลาก็บ่ตอบโต้หยังเลาก็ว่า ว่าให้เลาเท่านั้นเลาก็นั่งบ่ปากเลาก็หัวอยู่ซื่อนะ
เออ โอ้ ขายเอาเงินแล้วล่ะก็บ่ว่า
เออเออ
อ๋อ ค่ะ
มีแต่ว่าขาย
บัด
ข้อยขายเจ็ดสิบเท่านั้นล่ะเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าในความฝันนั่นคุณพ่อก็เห็นอยู่เนาะค่ะว่าเขามาไล่งัวขึ้นรถ
ขายแล้วล่ะเพิ่นว่าเท่านั้นล่ะ เห็น
แล้วเขาได้เอาเงินให้บ่คะเห็นตอนเขาเอาเงินให้
บ่ บ่เห็นตัวเอาเงินให้
อืม
เพราะว่าเพิ่นว่าคือจั่งมาตั้งแต่ทางทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
มาฮอดพอเพิ่นก็ เอ้า คนคือมาหลายแท้เลยถามเพิ่นจั่งซี้นะ เอ้า ข้อยขายงัวตั่วเฒ่าเพิ่นว่า
ค่ะ
เอ้า จะขายจั่งใดเจ้าคือบ่บอกข้อย ข้อยเกี่ยวหญ้ามาเต็มรถอยู่นี่ว่าซั้นนี่ว่านะ
ค่ะยากะไม่
คือ หญ้าก็มีในรถนั่นน่ะเกี่ยวมาแล้ว
เกี่ยวมาแล้ว
หากบ่ทันเอาให้งัวว่าซั้นซะ
ค่ะ
ในใจก็สิแวะมากินน้ำคือ มาซุเทื่อล่ะแวะมากินน้ำก่อนจั่งเอาหญ้าไปให้งัวจั่งซี้นะ
ค่ะ โอ
ค่ะ
้
มาฮอดก็เลยเห็นเห็นคนหลายหลายเขาเจ้า คนมาหยังคือหลายเขามาซื้องัวเรา เขาก็ขายงัวละเจ็ดสิบบาทอ่า
ขายเจ้าคือขายถูกแท้บ่ว่าบ่คุณพ่อ
เออก็ว่า ก็ว่าอยู่ ก็ว่าให้เลาคำเดียวล่ะเจ้าคือขายถูกแท้ว่า ก็ว่า ก็ว่าเท่านั้นล่ะก็บ่ได้ว่าหยังเลาอีกบัดนี้
โอ
ก็บ่ได้ร้ายได้ด่า
้
อือ ก็บ่ได้ร้ายได้ด่าเลาก็นั่ง
เนาะค่ะ
เบิดความสิเว้า เว้าง่ายก็จกยาบ่สุกก็นั่งจั่งซั้นล่ะคือเราคุยกันจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
เออปากบ่ออกเลยเนาะ
เบิดความสิ เออ มันอิ่มหลายคิดว่าจั่งซี้นะ
ค่ะค่ะ
<laughs> อิ่มแรง
หญ้าก็กองจุนพูนอยู่
หญ้าก็กองอยู่ในรถบ่ทันได้ขนลงอยู่
โอ
ค่ะ
้ค่ะ
หญ้านั่นน่ะ เพิ่นว่า
บาดนี้ในความฝันปรากฏเห็นทะเบียนรถบ่คุณพ่อ
บ่
บ่เห็น
บ่ได้สังเกตตัวนั้นนะ
อื
คายแต่จักร้ายอยู่บ่เหลียวเบิ่งรถเขาหั้นนะ
ม
ค่ะหอดบ่แนมเบิ่งเลย
อ๋อจะหายจนบ่เว้า
อืมมันเห็นแต่ทางข้างรถคือจั่งรถจั่งซี้มันก็จอดขวางจั่งซี้นะ แต่ว่าท้ายมันก็อยู่ทางพู้นจั่งซี้นะ
ค่ะ
มันก็บ่ได้สังเกตเบิ่งนะ
บ่
เป็นรถ รถหกล้อบ่โอ้
รถหกล้อ
รถหกล้อ
คันสีเขียวเขียวอะรถนั่นน่ะ คันก็มีตรงเลงเนาะ
ค่ะ
เขาเขาเจ้าใส่งัวเว้าง่ายซะ
ค่ะ
บ่ได้หัวซาทะเบียนรถเลยนะ
<coughs> เออ บ่ได้หัวซาทะเบียนรถคันได้เครียดก็มันจั่งร้ายอยู่ <laughs>
จะหายแห้ง
เสียดายงัวก็ปานนั้น
เสียดายงัวน่ะ
โอ๊ยสี่โตเนาะคุณพ่อเจ็ดสิบบาท
สี่ตัว
ขายได้จั่งใด
เจ็ดสิบบาทเด้อว่าขายได้จั่งใดวะ
ว่าติ โอ้ย หลุบอ้างม้างเลยแหล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
เบิดเบิดความสิคิด เบิดความคิดที่ว่าก็นั่งโจโลอยู่คือกันว่าซั้นซะ
เออ จกยาสูบมาสูบแก้เซ็ง <laughs>
เออ หันหลังให้เลาเลยเดะบัดนี้
ค่ะ
ต่างคนต่างบ่บอก บ่บอกนำกันนะ
ค่ะ
เขาก็ไล่งัวเขาก็ไล่ขึ้นรถอยู่นั่นล่ะ
ไล่ขึ้นได้ได้เลยบ่
เออไล่ขึ้นไล่ไล่มันก็ขึ้นรถง่ายแต่ได้ล่ะงัวสี่ตัวนั่น
ค่ะ
บ่แคะเลย
เออ แม่ แม่ย่างก่อนลูกก็ย่างนำก้น เพิ่นว่าย่างขึ้นรถเขานั่นน่ะ
ค่ะ
แม่ย่างขึ้นก่อนลูกกำลังขึ้นนำ
เออลูกก็ย่างนำก้นกันไปบัดนี้ ฮ้วยว่า แต่ว่ามันสิมาสี่เจ็ดศูนย์บ่ว่างัวก็สี่ก็นั่งคิดอยู่เดะอยู่ผู้เดียว
ค่ะ
<coughs> ก็คิดว่าสิซื้อตัวนั้นล่ะว่าซั้นซะ ก็ไปซื้อ
แต่ว่าหูแต่ว่าหูเมื่อขึ้นมาคือมักเลขเลยบ่ค่ะ
ก็ก็เลยคิดมักเลยเดะแต่มาแก้ความฝันให้เพิ่นฟังหว่างนี้หว่างมาฮอดบ้านนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้าถ้านับจากมื้อนี้ไปคุณพ่อฝันได้จักมื้อแล้วคะ
ค่ะ
กำลังฝันมื้อคืนวานนี่
เพิ่นว่าน
เออฝันมื้อคืนวาน
ประมาณสองมื้อเนาะค่ะ
แม่นเพราะว่าไปนอนอยู่พู้นคืนหนึ่งเด้มื้อวาน
ค่ะ
คืนวานนี่ล่ะ
ฝันแล้วก็มาเลย
อือฝันแล้วก็มาเลยฝันแล้วยามมื้อเช้ามาเก้าโมงก็ออกจากบ้านเขามาเลยนะ
ค่ะ ความฝันของพ่อไม้นี่ก็มีเพียงเท่านี้แม่นบ่
ครับแค่นี้ล่ะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อไม้หลายๆเด้อค่ะที่มาให้แนวทางความฝันมาให้แนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมของเราค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆกับความฝันของพ่อไม้กันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่
สวัสดีคร
ขอบคุณ
ะ
ับ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของพ่อไม้เนาะค่ะเนาะสี่เจ็ดศูนย์
ะ
สองเจ็ดศูนย์ค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ไปบ้านลูกสะใภ้ค่ะท่านผู้ชมไปเยี่ยมยามถามข่าวเนาะค่ะเนาะไปนอนอยู่บ้านลูกไผ่ฝันค่ะ ฝันว่าเมียของคุณลุงนี่เพิ่นขายงัวค่ะ ไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัวแล้วใหม่ๆกำลังสิเอาหญ้าไปให้งัวกินพอดีเห็นรถหกล้อค่ะ มาเอางัวขึ้นรถไล่งัวขึ้นรถหลายๆเลยค่ะท่านผู้ชม ถามว่าขายจักบาทขายเจ็ดสิบว่าซั่นเมียเพิ่นว่า คุณลุงเพิ่นมีงัวสี่ตัวเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยเอาใส่ สี่เจ็ดศูนย์ค่ะแล้วก็สองเจ็ดศูนย์เลขสองนี่คุณลุงเพิ่นเอาใส่เพิ่นว่าเพิ่นมักก็ยังคงสิมีสองอยู่คือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยจับใส่คันท่านผู้ชมทางบ้าน มีความคิดเห็นแปลกแตกต่างว่าฝันแนวนี้ตีเป็นเลขแนวนี้ก็คอมเมนต์มาแบ่งปันใต้คลิปเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามาเบิ่งค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะคันยังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องจ่าป้อในเด้อค่ะท่านผู้ชม กดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดแนวทางดีๆเนาะค่ะเนาะให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกอย่างค่ะถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะท่านผู้ชมเนาะโชคดีกับตัวเลขของพ่อไม้เนาะค่ะเนาะสี่เจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ